สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะเอาสาระความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อรถไถมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิปรถย้อมแมวไปโอ้โหมีผลตอบรับดีมากเลยครับครั้งก่อนผมได้ทำเกี่ยวกับรุ่น M ไปนะครับแต่ครั้งนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆทุกคนเกี่ยวกับการดูรุ่น L มั่งนะครับว่าเราจะมีวิธีการดูยังไงนะจุดไหนมั่งที่เราควรจะดูรถคันนี้ตรงกับเลขไมล์หรือเปล่ารถคันนี้สภาพเดิมๆจริงไหมที่เขาเอามาขายนะครับบางคนดูจากข้างนอกอย่างเดียวซื้อมาใช้งานได้ไม่กี่ชั่วโมงนะครับซ่อมกันละเนระนาดเลยครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับใครที่หลงมาดูเป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามไปด้วยพร้อมกันแล้วก็มารับชมกันได้เลยครับผม ก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้นิสัยพ่อค้าก่อนนะครับพ่อค้าจะขายรถได้ก็ต่อเมื่อรถคันนี้สวยงามถึงแม้ว่าคุณจะเห็นรถสภาพแบบนี้ถ้าไปอยู่ที่พ่อค้าเขาจะทำเหมือนรถใหม่เลยนะครับก็จะเปลี่ยนกรอบใหม่เก็บซ่อมในจุดที่มันไม่ดีนะครับที่มองออกว่ารถคันนี้มันอายุหลายปีรถของผมคันนี้จริงๆเป็นรถประมาณ 6,000 ชั่วโมงแล้วนะครับสภาพตามที่เห็นนะครับนี่คือสภาพของรถ 6,000 ชั่วโมงก็จะมีการผุกร่อนนะครับตรงบังโคลนทั้งสองข้างที่วางเท้านะครับก็หลังคานะครับก็จะแตกเริ่มแรกนะครับเมื่อทุกคนไปถึงรถอย่างแรกที่ทุกคนต้องดูก็คือเลขไมล์นะครับอย่างของผมคันนี้ 2,474 ชั่วโมงถามว่าทุกคนจะเชื่อไหมผมตอบได้เลยครับว่าไม่มีใครเชื่อแน่นอนว่ารถคันนี้ 2,474 ชั่วโมงถ้าเกิดอยู่ในสภาพนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนบังโคลนหลังใหม่เปลี่ยนกระโปรงหน้าใหม่นะครับเก็บสีใหม่หมดก็ไม่แน่นะครับทุกคนอาจจะเชื่อก็ได้นี่แหละครับนิสัยพ่อค้าเขาจะเป็นแบบนี้ครับจะขายได้รถต้องสวย เมื่อทุกคนรู้ว่ารถคันนี้ 2,400 ชั่วโมงที่เราควรจะถามเขาว่ารถคันนี้กี่ปีถ้าเกิดรถคันนั้น 7 ปีใช้แค่ 2,400 กว่าชั่วโมงก็ให้ถือว่าใช้น้อยมากนะครับว่ารถที่ใช้งานเยอะเหมือนของผมก็จะตกอยู่ประมาณปี 1,500 ชั่วโมงนะครับอย่างที่2นะครับที่เราควรจะมาดูก็คือดอกยางล้อหลังครับรถรุ่น L นะครับจะหมดเร็วกว่ารถรุ่น M มากแค่ประมาณ 3,000 ชั่วโมงก็จะหมดยางแล้วครับถ้าเกิดเป็นรถที่ 1,500 ชั่วโมงแล้วยางเหลือขนาดนี้นะครับอย่าไปเชื่อเด็ดขาดครับรถคันนี้ต้องปรับแต่งเลขไมล์มาแน่นอนครับเมื่อเราได้รู้เลขไมล์แล้วก็ปีรถแล้วก็ยางล้อหลังเลยนะครับเราพอจะคำนวณได้แล้วนะครับว่ารถคันนี้ใช้น้อยใช้เยอะอย่างต่อไปนะครับที่เราควรจะมาเช็คดูก็คือคานใบดันหน้าครับคานใบดันหน้านะครับมันก็จะเป็นอีกตัวนะครับที่เราจะเช็คออกว่ารถคันนี้ประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงจริงหรือเปล่าแต่ส่วนมากพ่อค้าเขาจะเก็บซ่อมให้เขาจะทำสลักตัวนี้ใหม่ทุกคนจะดูไม่ออกหรอกครับมันแค่กึงสลักใหม่เข้าไปใส่นะครับมันก็แน่นแล้วแต่อย่างนะครับที่มันไม่สามารถโกหกได้ก็คือรูสลักที่ใส่ใบดันข้างหน้านะครับ รถไม่เกิน 3,000 ชั่วโมงรูนี้มันจะยังไม่สึกเท่าไหร่นะครับแต่เกิน 3,000 ชั่วโมงไปแล้ว มันจะเริ่มสึกนะครับแต่ถ้าพ่อค้าหัวใสนะครับอยากทำให้มันดูเหมือนรถใหม่ให้มันแน่นทุกจุดทุกระบบนะครับเขาก็แค่ซื้อบูชมาใส่นะครับหรือว่าตัดต่อตรงนี้ใหม่ เราสามารถรู้ได้ทันทีนะครับว่ารถคันนี้ปรับแต่งหรือว่าเก็บซ่อมมาแล้วนะครับเพราะว่าของเดิมๆนะครับมันจะไม่มีรอยปะเชื่อมเลยครับเกิดรถคันนี้ 2,400 กว่าชั่วโมงแต่มีรอยเปลี่ยนบูชใหม่หรือว่ารอยตัดเชื่อมก็อย่าไปเชื่อนะครับผมมั่นใจได้เลยครับว่ารถคันนี้อย่างน้อยต้องประมาณ 4-5,000 ชั่วโมงครับ สมมุติว่าเรายังไม่ค่อยมั่นใจนะครับว่ารถคันนี้เขาย้อมมาหรือเปล่าเป็นรถ 1,000 ชั่วโมง 2,000 ชั่วโมงจริงหรือเปล่าต่อไปนะครับที่ผมจะให้ทุกคนดูก็คือแขนยกข้างหลังนะครับชุดแขนยกข้างหลังนะครับถ้าเกิดไม่หักไม่แตกส่วนมากพ่อค้าเขาจะไม่เปลี่ยนนะครับอีกอย่างนะครับที่เราควรดูก็คือระยะห่างของแขนไฮดรอลิกกับฝาคายนะครับมันก็เกิดจากการสึกหรอเวลาเรายกผ่านขึ้นลงนะครับยิ่งนานวันใช้งานเยอะมันก็จะห่างแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่ยังไม่ถึง 2,000 ชั่วโมงมันจะแน่นแบบนี้นะครับมันจะเรียบเลยครับแต่รถที่ใช้งานประมาณ 5-6,000 ชั่วโมงมันจะห่างแบบนี้นะครับแล้วยิ่งถ้าเราโยกแบบนี้นะครับมันสามารถขยับได้แบบนี้แสดงว่ารถคันนี้ไม่ใช่ 2,000 กว่าชั่วโมงแน่นอนครับอย่างต่อไปนะครับที่เราจะมาดูก็คือสลักตัวในนะครับให้เราจับแขนลากตัวนี้นะครับแล้วก็ขย่มดูนะครับ ว่ามันหลวมหรือยังมันสึกหรือเปล่านะครับแขนลากจะไปสึกก็ประมาณ 4,000 กว่าชั่วโมงที่มันจะหลวมแบบนี้นะครับถ้าเกิดรถ 2,000 กว่าชั่วโมงมันจะไม่หลวมนะครับพวกแขนยกเหล่านี้นะครับจะไม่โกหกเราเลยครับมันจะสึกหรอไปตามอายุการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนใหม่ก็ให้ดูจุดอื่นไล่ไปเรื่อยๆนะครับมันต้องมีสักจุดที่เขาไม่เปลี่ยนเพราะว่านิสัยพ่อค้าเขาจะไม่เปลี่ยนมากเขาจะเปลี่ยนแค่ให้กลมกลืนกับรถที่เขาตกแต่งมานะครับเพื่อให้ขายได้ จุดต่อไปนะครับที่ผมอยากจะให้ทุกคนเช็คก็คือตุ๊กตาคานหน้านะครับตุ๊กตาคานหน้านะครับมันจะไปหลวมก็ต่อเมื่อประมาณ 4-5,000 ชั่วโมงนะครับรถ 2,000 ชั่วโมงไม่มีทางหลวมแน่นอนครับแต่ของผมนี่ประมาณ 6,000 ชั่วโมงเลยนะครับผมยังไม่เคยถอดไปทำดูนะครับความหลวม ก็ขอให้ทุกคนเช็คดูดีๆเลยนะครับ จุดต่อมานะครับที่เป็นเบสิกเลยนะครับสมควรที่จะดูตั้งแต่เริ่มแรกตอนเรามาถึงรถก็คือชุดคันโยกคันเกียร์คัน PTO นะครับว่ามันยังของเดิมหรือเปล่ามันมีรอยสนิมกินหรือเปล่านะครับรถ 1,000 กว่าชั่วโมงหรือว่า 2,000 ชั่วโมงจะไม่มีทางเปลี่ยนพวกคันโยกเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดทำคันโยกใหม่แล้วนะครับหรือว่ามีรอยสนิมกินหรือแม้กระทั่งพวก body ข้างหลังนะครับบางเจ้าไม่เปลี่ยนนะครับเอาไปทำสีมีรอยปะตรงนู้นตรงนี้นะครับแน่นอนครับรถคันนี้ต้อง 5,000 ชั่วโมงขึ้นไปดูจากของผมนะครับถ้าเกิดใครมาซื้อมาดูจากเลขไมล์ 2,400 ชั่วโมงผมอาจจะโกหกก็ได้นะครับว่าผมจอดตั้งไว้ตากแดดตากฝนจนเป็นสนิมแต่ถ้าคนที่เล่นรถจริงๆจะรู้จริงๆจะฟังไม่ขึ้นเลยนะครับเหตุผลนี้ พวก body บังโคลนนะครับ พวกเบาะหรือว่ามือจับต่างๆนะครับ พวกคันโยกจะสึกก็เพราะว่ามือเรานี่แหละครับรอยเหงื่อนะครับ เหงื่อจะทำให้มันผุนะครับ ถ้าเกิดผมจอดตากแดดตากฝนนะครับทำไม body ข้างหน้ามันไม่ผุล่ะครับ แต่ทำไมมันต้องมาสึกเฉพาะแถวตรงนี้แถวตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่มือจับก็เพราะว่ามือเรานี่แหละครับ จุดต่อมานะครับที่ผมอยากจะดูเราจะเข้ามาในโหมดของพวกเครื่องยนต์หรือว่ากลไกข้างในแล้วนะครับ ก็ให้เรามาดูว่ามีรอยขันหรือเปล่านะครับ มาดูหัวน็อตนะครับว่ามีรอยขันหรือยังรถ 1,000 ถึง 2,000 ชั่วโมง จะต้องไม่มีรอยเปลี่ยนคลัตช์นะครับ หัวน็อตจะต้องใสกิ๊กมีสีเมจิกแต้มทุกจุดนะครับ จุดต่อมานะครับที่ควรจะสังเกตก็คือชุดคอท่อนะครับรถ1ถึง2,000 ชั่วโมง ถ้าเทียบมันก็คือรถใหม่คอท่อจะไม่ไหม้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ารถคันไหนเลขไมล์เขียนว่า 1,000 ถึง 2,000 ชั่วโมง แต่คอท่อสภาพแดงกล่ำไหม้อย่างนี้นะครับ ก็ให้สันนิษฐานเลยครับว่ารถคันนี้ปรับแต่งเลขไมล์แน่นอนครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นพื้นฐานของการดูว่ารถคันนี้เขาย้อมแมวมาหรือเปล่า มีการปรับแต่งเลขไมล์หรือเปล่านะครับ รถคันไหนที่เราไปดูแล้วมีความไม่มั่นใจว่ารถคันนี้อาจจะปรับเลขไมล์มาก็ดูไว้หลาย ๆ คันนะครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูแล้วนะครับ รถคันนี้ของแท้แน่นอนไม่มีการปรับเปลี่ยนเลขไมล์ก็เช็คต่อไปเลยครับ ระบบเครื่องคานล้อหน้า ระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกนะครับใบพานจะต้องยกค้างได้ในขณะที่ดับเครื่องและก็เครื่องร้อนจะต้องยกขึ้นดีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลและประโยชน์แก่เพื่อนๆที่ได้มาชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ